ดีครับชาวเพื่อนๆเฟซบุ๊ก Socialcam เออวันนี้ผมก็เอาเอาข้าวให้ลุงกินลุงเอาข้าว ข้าว
ลุง
ฮะ
ครับขอบคุณมากครับ
ข้าวเอาไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณ
ผมผมเออไม่ต้องไหว้ก็ได้ครับ ครับ อ่าเอาตังตังยี่สิบเอาตังไปอ่ะ
ครับ
ผมมีอยู่เท่านี้ อ่าเอาไว้ซื้อข้าวกินนะ
ขอบคุณครับ
ครับ เอาไม่ต้องไหว้ก็ได้ครับ อ่า
ขอบคุณมากครับ
หมดลุงเลิกอย่างนี้เถอะ
ครับ
แล้วบ้านอยู่ไหนน่ะ
บ้านอยู่ลำปางครับ
เอาแล้วมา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 ทำที่โลกเหรอ่ะ
ก็ก็ลุง ลุงลุงโคราชมาเดินรถเดินฮักเลี่ยมเพชรเนี่ย
ฮะ โดนอะไรอ่ะ
เดินหักเลี่ยมเพชร เดินหักเลี่ยมเพชร
โดน เรื่องเพชร
โดนโดนหักเลี่ยมพูดพูดลำปางก่อนเนาะ
อ่าอ่า
โดนโดนหักหักหักเหลี่ยม
อ๋อโดนหักเหลี่ยม
เออโดนหักเหลี่ยม
แล้วมีตังค์กลับบ้านไหมอ่ะ
ก็ลุง คนเดียวพอละลุงบอกว่าอย่างนั้น
มีตังค์กลับบ้านไหม
ก็ลุงก็ ขึ้นรถไฟฟรีมีครับ
แล้วมากินอย่างนี้กี่วันแล้ว
ลุงมาแต่เจ้าเนี่ยกะลงรถไฟฟรีมา
แล้วโดนหักหลัง
รถรถรถฮักเรียมเพชรน่ะ
อ๋อ
ก็ยังยังอันละคร
อ๋อ
แสดงละครนั่นเนาะ
อ๋อ
ยังพิยาแต่นั้นว่า
กินข้าวแล้วเลิกกินนี้เถอะ
ครับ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 
ผมเห็นแล้วสงสารอ่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ผมก็มีเท่านี้แหละผมก็มีเงินเท่านี้แหละ
เออเป็นอย่างเป็นอย่างแค่ได้แค่นี้ลุงก็พอแล้วลุง
ครับเอาตังค์ไปกินข้าวเช้านะ
ครับผมครับผม
ครับ ก็นอนนอนที่นี่ไม่ต้องกินคุยกินเหล้า
ครับ เออลุงลุงกินก็ดีอ่ะกินกินอย่างนี้ลุงกินดีอ่ะ
เลิกนะ ครับ
โอ้มีเงินมีกินดีช่วยลุงเนาะ
ผมก็มีเท่านี้แหละ
มันจะกันหมด
ผมก็หาเช้ากินค่ำเหมือนลุงแหละ
แล้วลุงเป็นคนจังหวัดไหนครับ
อ๋อผมเป็นคนจังหวัดนี้แหละครับ
อัน ตะกอนนะเนาะ
ครับ
ก็พูดตาคนที่โลกเป็นคนดีมากนะครับ ทั่วโลกเลย
ครับ
แต่ว่าคนต่างจังหวัดมาทำลายที่ว่าทำลายศาสนาที่ที่สุด
จะกินข้าวเถอะเลิกเลิกกินเนี่ย
ครับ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 ผมขอบคุณ
ครับไปก่อนครับ
อันนี้อย่างแนะนำลุงเนอะ
ครับ ครับเอาไปก่อนครับถึงผมก็มาทำบุญผมก็แค่นี้แหละเออคุยกับลุง
ครับ
ไปแล้วบ๊ายบาย